โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daver วันนี้จะมาแจกรหัส blox fruit กันนะ ใครดูก่อนได้ไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ login โชว์ password แล้วก็ ID ให้ดู
Maybe a goddamn weapon. I just wanted to help you become the best.
อ่ะ ตามนี้เลยครับ
You
J
love me.
E R T V E E อ๋อ
Rather than unleashing me
โอ้ย โอ้ย เจิด V แบบนี้นะครับ แล้วก็ password เป็น V อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดู E E 36870 อ่ะ login ไปเลยนะครับ นี่ก็จะเข้ามาแบบนี้ครับ Robux ไม่มีนะ อยากเปลี่ยนชุดได้ตามใจเลยครับ รหัสที่จะใช้เป็นผลไฟได้แค่3 skill คือ skill Fire Bullet แล้วก็ Fire Beam แล้วก็ Fire Column แล้วก็ Fire Flight Fire Fleet เหรอ ไม่ใช่สิ มันคือ เสาไฟ skill เสาไฟ โอเคครับ ก็ใช้ดาบ Triple Katana นะ เมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ Triple Katana แล้วก็ Fighting Style เป็น Combat นะ Triple Katana นี่เป็นของปลอมนะ ที่ซื้อที่เกาะหิมะนะ สำหรับคนที่อยากได้นี่ผมจะไม่ login ให้นะ คุณอยากได้ก็เอาไปเลยนะ ผมแจกฟรี ฉลอง ดู sub ดูวิวคลิปอุปกรณ์ที่ drop ได้ในวันนี้วิวเยอะ ผมก็เลยแจกรหัสซะเลย ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย